AI บูมกำลังเปลี่ยนสวนปาล์มน้ำมันมาเลเซียให้เป็นศูนย์ข้อมูล การบูมของ AI กำลังเปลี่ยนสวนปาล์มน้ำมันของมาเลเซียให้กลายเป็นศูนย์ข้อมูลและฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับความต้องการใช้พลังงานอย่างมหาศาลบลูมเบิร์กออกบทวิเคราะห์ระบุว่าบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ปาล์มน้ำมันของมาเลเซีย ซึ่งถูกตำหนิมาอย่างยาวนานเรื่องการทำลายป่าฝน สร้างหมอกควันพิษ และผลักดันให้ลิงอุรังอุตังใกล้สูญพันธุ์กำลังปรับบทบาทของตนเองใหม่ อย่างที่หลายคนคาดไม่ถึงในสนามแข่งขัน ที่อาจจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม ด้วยการดึงดูดศูนย์ข้อมูล AI ระดับโลกให้มาตั้งในประเทศ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ บริษัทปั๊มน้ำมันกำลังจัดสรรพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ตนถือครองไว้สำหรับศูนย์อุตสาหกรรม ซึ่งเต็มไปด้วยศูนย์ข้อมูล และแผงโซลาร์โดยโซลาร์ฟาร์มจะช่วยป้อนพลังงานให้แก่ศูนย์ข้อมูลที่กินไฟอย่างมหาศาลเหตุผลคือง่ายๆ ศูนย์ข้อมูลต้องการทั้งพลังงานและพื้นที่อย่างมาก คาดกันว่าภายในปี 2035 ศูนย์ข้อมูลเหล่านี้อาจต้องการไฟฟ้าอย่างน้อย 5 กิกะวัตต์ ซึ่งเกือบ 20%ของกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งประเทศมาเลเซีย และเทียบได้กับการจ่ายไฟให้เมืองใหญ่ อย่างไมอามี่นอกจากนี้มาเลเซียยังต้องการพื้นที่สำหรับตั้งเซิร์ฟเวอร์ฟาร์ม และบริษัทปั๊มน้ำมันถือครองที่ดินมากกว่าบริษัทเอกชนใดๆในประเทศ มาเลเซียกลายเป็นศูนย์กลางของการเติบโตด้านศูนย์ข้อมูลในภูมิภาคปีที่ผ่านมามาเลเซียเป็นตลาดศูนย์ข้อมูลที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชียแปซิฟิก โดยประมาณ 40%ของศูนย์ข้อมูลที่วางแผนไว้ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะตั้งอยู่ในมาเลเซีย อ้างอิงจากที่ปรึกษาอุตสาหกรรม DC Byte ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมามีการลงทุนศูนย์ข้อมูลไหลเข้าสู่ประเทศถึง 3.4 หมื่นล้านดอลลาร์ ตัวอย่างเช่น Google ทุ่มเงิน 2,000 ล้านดอลลาร์ Microsoft ประกาศลงทุน 2.2 พันล้านดอลลาร์ และ Amazon ลงทุน 6.2 พันล้านดอลลาร์ รัฐบาลตั้งเป้าให้มีศูนย์ข้อมูล 81 แห่งภายในปี 2035 พื้นที่ตั้งศูนย์ข้อมูลในสิงคโปร์เต็มล้นสู่มาเลเซีย การเติบโตนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลจากการที่สิงคโปร์ประกาศหยุดอนุมัติศูนย์ข้อมูลใหม่ เป็นเวลาหลายปีทำให้ผู้ประกอบการต้องมองหาทางเลือกอื่น รัฐยะโฮ ซึ่งอยู่ติดกับสิงคโปร์จึงกลายเป็นศูนย์กลางก่อสร้าง และเซิร์ฟเวอร์ฟาร์มของบริษัทต่างๆ เช่น สิงคโปร์ Telecommunications Nvidia และ ByteDance อย่างไรก็ตามการส่งมอบพลังงานหมุนเวียน ตามที่รัฐบาลสัญญากลับเป็นเรื่องท้าทาย แรงกดดันเริ่มสัมผัสได้แล้วในศูนย์กลางศูนย์ข้อมูลของมาเลเซีย เซเดแนกเทคพาร์คซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการชูธงของรัฐยะโฮกำลังแจ้งผู้เช่าที่มีศักยภาพว่าจำเป็นต้องรอจนถึงไตรมาส 4 ปี 2026 จึงจะได้รับการเชื่อมต่อน้ำและไฟฟ้าที่ให้คำมั่นไว้ภายใต้การขยายเฟสที่ 2 อ้างอิงข้อมูลจาก DC Byte ที่สำคัญอัตราพื้นที่ว่างให้เช่าในศูนย์ข้อมูลที่เปิดใช้งานแล้ว ในยะโฮอยู่เพียง 1.1% ตามข้อมูลจากที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์ในแฟรงค์แม้ตลาดจะเติบโตอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังห่างไกลจากภาวะอิ่มตัว โดยคาดว่าจะมีการก่อสร้างขยายกำลังรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้ารวมราว 6 กิกะวัตต์ เมื่อเวลาผ่านไปเฟร็ด ฟิสลันฮาวเวิร์ด หัวหน้าฝ่ายศูนย์ข้อมูลประจำเอเชียแปซิฟิกของไนท์แฟรงก์กล่าว ยักษ์ใหญ่ปาล์มน้ำมันกระโจนเข้าสู่ธุรกิจศูนย์ข้อมูล คอขวดที่อาจเกิดขึ้นดังกล่าวได้จูงใจบรรดาบริษัทน้ำมันปาล์มรายใหญ่ เช่น SD Guthrie BHD ให้วางตำแหน่งตนเองทั้งในฐานะเจ้าของที่ดิน และผู้จัดดาไฟฟ้าพลังงานสีเขียว ตรงนี้แหละคือพื้นที่ที่เราจะสามารถมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในระบบนิเวศนี้ได้ โมฮัมหมัด เฮมีออตมานบาชา กรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มของ SD Guthrie ผู้ผลิตน้ำมันปาล์มมูลค่า 8.9 พันล้านดอลลาร์กล่าว บริษัทนี้เป็นผู้ปลูกปาล์มน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อวัดตามพื้นที่เพาะปลูก โดยมีพื้นที่ภายใต้การดูแลในมาเลเซียมากกว่า 340,000 เฮกตาร์ SD Guthrie กำลังหันมาลงทุนฟาร์มโซล่าและสวนอุตสาหกรรม โดยมุ่งหวังว่าบริษัทเทคโนโลยีจะเลือกสถานที่ที่มีพลังงานหมุนเวียน พร้อมใช้บริษัทได้จัดสรรที่ดิน 10,000 เฮกตาร์สำหรับโครงการดังกล่าว ในทศวรรษหน้าเริ่มจากการเคลียร์สวนยางเก่า และแปลงปาล์มที่ให้ผลผลิตต่ำใกล้เขตลงทุนศูนย์ข้อมูลและเซมิคอนดักเตอร์ การคำนวณของบริษัทคือการผลิตไฟฟ้าโซล่า 1 เมกะวัตต์ต้องใช้ที่ดินราว 1.5 เฮกตาร์ เฮมีเผยว่า SD Guthrie ต้องการผลิตไฟฟ้า 1 กิกะวัตต์ภายใน 3 ปีเพียงพอสำหรับศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ Hyperscale ที่ใช้ AI ถึง 10 แห่งธุรกิจใหม่นี้คาดว่าจะคิดเป็น1ใน 3 ของกำไรบริษัทภายในสิ้นทศวรรษ ต่อไปนี้ทุกตารางนิ้วของที่ดินเราจะสร้างรายได้ เขากล่าวในการสัมภาษณ์กับบลูมเบิร์กที่รัสเซลังงอ Malaysia คู่แข่งก็ตามมาเช่นควาลาลัมปูร์พอง KLK บริษัทปลูกปาล์มอันดับ 2 ของ Malaysia เพิ่งเปิดตัวสวนอุตสาหกรรมเทค KLK Tech Park ขนาด 1,500 เอเคอร์ โดยมีบียักย้ายรถยนต์ไฟฟ้าจีนเป็นผู้เช่าใหญ่อีกแห่งขนาดเกือบ 2 เท